พ่อก็ใฝ่ฝันมากอยากให้ลูกทำงานไปรษณีย์ให้ได้พ่อผมทำอยู่แล้วพ่อรู้ว่ามันมันมันมั่นคงมาก
ปูทางไว้อย่างดี คืออยากให้เจริญรอยตามพ่อ แต่ไม่เอาด้วยที่พวก
ผมก็เลือกเซ็นสัญญา Music Bugs ปุ๊บเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็เดินมาลาออกวง Big Ass ไม่มีงานเลย กลับบ้านก็ไม่ได้เดินหน้ายังไงวะอะไรเงี้ยมันก็มืดแปดด้านเหมือนกันซึ่งนอกจากไม่ไม่สำเร็จแล้วเนี่ยมันยังทำลายความฝันเขาอีกเขาด้วยไง ผมไม่ได้กลับบ้านเลยน่าจะปีครึ่งนะครับอยากกลับบ้านแล้วอะผมคิดถึงแม่มากคิดถึงบ้านคิดถึงทุกอย่างถ้าใครรู้จักเพลงทางกลับบ้านผมเอาโมเมนต์ตรงนั้นมาเขียนเพลงนี้ คำว่าเอาฝันไปกราบเท้าอะ นั่นคือวินาทีนั้น
สักวันที่ลมหวนพัดคืนไปอีกคราว ส่งถึงที่ที่เราจากมา จะเอาความฝันนั้นไปฝากเอาความรักนี้ไปกอดฉันสัญญา
รับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านบริการออนไลน์ VIPA .me วิภา Vision and Passion.